The Making of Perfect คิ้วแล้วโลกจะตะลึง อึ้งทั้งวงการคิ้วปัง
안녕하세요 여러분, The Making of Perfect Picture 그것을 환영합니다. 저는 이 쇼의 호스트인 홍진기입니다. 자, 문신이 눈썹인지 메이크업이 눈썹인지 확인해 주실 오늘의 눈썹 전문가 세 분을 소개합니다.
เริ่มด้วยมาสเตอร์ฉัตรจัดว่าปัง ช่างแต่งหน้ามือทองของวงการ คนคนนี้เสกความสวยและรวยมากให้กับซุปตาดาราไทย พังมาฉัตรจัดสวย มาสเตอร์โทนี่บราวน์จบศาสตร์การสักคิ้วจากเกาหลี ด้วยความชำนาญการสักขนคิ้วเส้นต่อเส้นทำให้เชี่ยวชาญการสักคิ้วพริ้วเกาหลีแบบ 6 มิติ มาสเตอร์หญิงเกจิคิ้ว 3 มิติเจ้าแรกแห่งวงการคิ้วไทย โดยประสบการณ์ในวงการคิ้วกว่า 20 ปีทำให้เข้าใจคิ้วสาวไทยได้อย่างลึกซึ้ง
아주 멀리서 힘들게 오셨습니다. 오늘의 미션을 도와주실 모델 정민 씨, 씨, 씨.
มุยกันเลยครับหนังฟังไม่รู้เรื่อง
เริ่ม
จากลักษณะปลายเส้นโค้ง น้องฉัตรคิดว่าการเขียนเส้นแต่ละเส้นดูเรียงเป็นธรรมชาติมาก สักค่ะ
คือโครงหน้าของน้องเขาเป็นคนสวยอยู่แล้วเป็นทุน รูปหน้าของน้องเขาไม่ใช่ไก่กา การสักคิ้วเราจะยึดจากโครงหน้าเดิมเป็นหลัก จากรูปคิ้วที่ออกมาได้สวยขนาดนี้คิดว่าเป็นการสักมากกว่าการเขียน สักค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดของการสักคิ้วนะคะ คือความเป็นธรรมชาติ การสร้างความหนาบาง การลงรายละเอียดของเส้นแต่ละเส้นให้ดูมีมิติ จากที่ดูน้องเขาเนี่ยครบหมดเลยค่ะ ตอบเลยแล้วกันว่าสักค่ะ
คิ้วนี้เขียนหรือสัก
สักค่ะ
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 문신이 아니에요.
เสียทรงกันทั้งวงการงานคิ้วปังง่ายๆให้กูดังข้ามคืน เขียนเส้นขนพลิ้วปลิวสะบัดด้วยปากกาสักคิ้ว Real Brow 4D Tattoo ย้อมสีหนังให้แห้งเร็วด้วย Tattoo Ink ทำให้ติดทนนานแบบงานสักคิ้วเรียงสวยเส้นต่อเส้น ยังช่วยควบคุมความมัน กันน้ำ
กันน้ำด้วย
ทำให้สีติดทนนาน ขนคิ้วก็ไม่หลุดร่วงง่าย เพราะมีส่วนผสมของ avocado oil ลองใช้แล้วจะต้องบอกว่า
มงลงคิวจีจี
เขียนก็เหมือนสัก
มารับมงจากแม่เลยค่ะ
Real Brow 4D Tattoo Tint
จากคามา